ดอกนางเอ้ยพอเลี้ยงคือนกเจ้าดังเลียบฟังดอกแค้มสะพัดแต่เห็นป่ามาอยากกินจนแดดิน เห็นแต่นกเต้นเต้นบินลงดอกกินก่อน นกเจ้าแงนเบิ่งฟ้าน้ำตาย่อยอาบขี้ดินพี่น้องเอ้ยครับผมเพิ่นว่าทุกอย่างให้ปากกำพอกินมันหมกพี่น้องคันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีโชคมีชัยจากดิจิมอนดิจิตอลพี่น้องครับผมหรือจากหวยรัฐบงรัฐบาลที่ฟ้าวมาเอาควายชุดนี้ไปเลี้ยงพี่น้องมิตรตัวราคาเป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะไปหามาแวคือหยังนี่เอาไปพอกับเจ้าของควายครับผมเอาให้ต้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้ยหลายคักเนาะ
ครับแม่นครับได้ไทยสองมือติดกันเลยครับ
<laughs> มื้อนี้ สองมือติดกันเลยพี่น้องครับผมมีอยู่ประมาณเศร้าสามสิบตัวพนละพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดสนใจตัวใดเขามาเลือกหรือจะเบิ่งจากช่องของพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อเอาถามหอยตดมื้อนี้มีจักรายการก่อนครับนี่
ครับผม มื้อนี้มีแปดรายการครับ
มื้อนี้มีแปดรายการ
หลายซุมื้อซับเปิดตลาดครับ <laughs>
<laughs> โอ้ยคักเนาะครับผมเอาบัดที่นี่ขอรายละเอียดของควายชุดนี้ตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้นี่เป็นแม่ท้องครับ
ครับ
ท้องกับฉลามชนครับ
ครับผม
ได้เก้าเดือนครับประกันท้องแม่นครับผม
ท้องเก้าเดือน ครับ
เอกสารครบใบหลอดครบครับส่วนสูงเพิ่นอยู่ร้อยสามสิบแปดครับผม
ครับ ครับผม
ลูกสามในท้อง
ครับ
ครับ ตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดร
ครับ ราคา
ราคานี่เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ราคาสามหมื่นเก้าพันดิควายตัวใหญ่ๆนี่
แม่นครับผม
แม่พี่น้องครับ
อ่างๆเลยครับ
ราคาสามหมื่นเก้าพันช่องทางการติดต่อนะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ Facebook พี
ครับ
พี Farm คนเลี้ยงวัวขอนแก่นสองครับผม
ครับผมอ่ะพี่น้องครับผมมาเบิ่งรายละเอียดของควายตัวนี้คักๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าเขาเป็นควายสายเพชรอุดร
แม่นครับ
ครับผมทับกับฉลามชนไว้ได้เก้าเดือน
แม่นครับ
พี่น้องซื้อไปล่อรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับผม
ในราคาสามหมื่นเก้าพันนี่เนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยคักขนาดเบิ่งเขาพี่น้องครับผมถือว่าเขาใหญ่เขากลางเขาตากดีขนาดพี่น้องเอิกบักเผากะใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าแต่ใหญ่โค้งสร้างใหญ่ขนาดควายตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรบัดที่นี่ความสูงเราสูงร้อยสามสิบแปดนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมราคานี่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นตาฟังมากเลยลูกตัวที่สามมาติ
แม่นครับ ตัวที่สามแม่ทองครับ
ลูกตัวที่สามไม่ทองเอาพี่น้องครับผมเบิ้งด้านหน้าแล้วบัดที่นี่เบิ้งลำข้อไล่ลงไปเรื่อยๆพี่น้องครับผมเบิ้งลำคิงพี่น้องเบิ้งว่าเป็นจังไดควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายบ่พี่น้องก็พื้นความอ้างนี่บ่ต้องสืบพี่น้องอ่างไงคักอีหลีสันหลังนี่เปเล็บเสียพุ่นละพี่น้องครับผม
แม่นครับ
กระดูกซี่โครงจับสูงดีขนาดเลยเนาะครับผมบัดที่นี่เบิ้งด้านท้ายดูเบิ้งหางดูให้พี่น้องเขาเบิ้งกันน่ะว่าหางเป็นจังไดหางยาวเลยเขาบ่ครับผม
แม่นครับ หางพุ่มดีคืออย่างไรครับ
หา หาหางดอกบ่ครับนี่
หางบ่ดอกได้ครับ
ขันหางดอกผมกับบ่ซื้อคือกันละวันนี้
แม่นครับ <laughs>
<laughs> เอาครับผมควายตัวนี้รับประกันหางโด่งหางดอกขาทกขาถอนนอนกัดฟันหนูนอนกินน้ำข้างพี่น้องครับผมรับประกันเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายอ่างอีกตัวหนึ่งอ่างใหญ่อ่างหนาอ่างลึกนะครับผมเสื้อสายเป็นสายเพชรอุดรกับความสูงสูงร้อยสามสิบแปด
แม่นครับผม
ท้องแล้วได้เก้าเดือนพี่น้องซื้อไปรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนี่พี่น้องครับผมท้องกับฉลามชน
ครับผม แม่น
ราคาที่หอยโตดเปิดไว้คือสามหมื่นเก้าพัน
แม่นครับผม
ครับผมเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม
ครับ
เอาครับผมมาเบิ่งรายการที่สองเด้อพี่น้องเด้อครับผมมันหลายแห้งอีหลีพี่น้องควายของหอยต้นนี่อยู่นี่พวกเศร้าสามสิบพุ่นละครับผม
ครับผม เป็น ครับ ครับผม
เอาไปที่นี่เบิ่งรายการที่สองนี่รายละเอียดนะครับผมนี่
ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกผูครับผมแม่สูงร้อยสามสิบแปดครับ
ครับ สูงร้อยสามสิบแปด
ครับ ลูกเป็นลูกซ้ายของล้านหาแสนนะครับอายุได้สามเดือนสี่เดือน
ครับ ครับผม
ครับผม
ราคา
ราคานี่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
สองหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับ
แม่พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันลูกผู้ลูกของ
ล้านห้าแสนครับ
ล้านห้าแสนครับผม
ครับเอกสารครบใบหลอด
โอ้หน้าเขาสวยพี่น้องควายตัวนี้พี่น้องเบิ่งหน้าเขาดีๆเด้อ
ครับ
มันออกเขาตกขั้นซ้อนใหญ่เลยเด้อพี่น้องเขาสวยเนาะ
ควายเพิ่งได้ลูกมาสองตัวเลยครับ
อ๋อลูกนี่ตัวที่สองสิครับนี่
แม่นครับ
ลูกเพิ่งตัวที่สองพี่น้องครับผมสถานะตอนนี้ท้องว่าง
ท้องว่างครับผม
ครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบแปดราคาเปิดไปสองหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับผม
โอ้พี่น้องราคาตัวนี้เป็นแต่ซื้อขนาดเลยพี่น้องครับผมเอาพี่น้องให้พี่น้องเฮาเบิงเบิงลำคิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องซื้อไปสิได้ลูกไปตัวนึงนะครับผมตอนนี้เราขาดน้ำเลี้ยงเฮาซื้อจ้อยไปอ้วนพี่น้องสิได้กำไรบัดที่นี้ราคาที่เปิดไว้นี่เปิดไว้เพื่อให้ต่อรองพี่น้องครับผม
ครับผม แม่น ครับ ต่อรองได้ครับ แล้วก็ส่งฟรีให้พร้อมครับ
เนาะ ครับผมส่งฟรีให้พร้อมสองร้อยกิโล
แม่นครับผม
ครับผมบัดที่นี้ผู้ใดสนใจซื้อควายตัวนี้ไปสิได้อ่าลูกไปตัวนึงเป็นลูกล้านห้าแสนเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะลูกจักเดือนก่อน
แม่นครับ เอาไปคุ้มฝูงครับ ลูกได้สี่เดือนครับ
ลูกได้สี่เดือนป๊าดพี่น้องครับผมโอ้ชุดนี้เป็นตะซื้อพี่น้องราคานี่ถือว่าเปิดไปให้ต่อรองได้ด้วยควายตัวนี้เสื้อสายดีอยู่เด้เราเราเป็นลูกผู้ใดแท้ๆในแม่เรานี่
แม่นครับ แม่นี่เป็นเป็นสายพัฒนาบ้านเฮานี่แหละครับผม
โอ้ครับผมแต่ว่าหน้าเขาเราเปิดน้องงามเนาะ
แม่นครับ
ครับผมขันละอ้วนมาคอยตรวจว่าสิเป็นจังไดควายตัวนี้สิเป็นตะเบิงแห้งอยู่เด้เนาะ
เป็นตาเบิงแฮงครับนี่แหละครับซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงเนี่ยครับ
โอ้ซื้อแบบนี้ไปมิแต่สิได้กำไรพี่น้องครับผมหางกะลามควายตัวนี้แข้งขาเล็บใส่ได้เลย
แม่นครับ ครับตำหนิก็บ่มี
ความหนาก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราขาดน้ำเลี้ยงซื้อพี่น้องครับผมหนาเขากลางนะครับผมหัวโหนกดีครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นควายสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งที่ให้ลูกเก่งลูกก็เป็นลูกไส้ของล้านห้าแสนเบิ่งลูกแล้วลูกพี่น้องพูดอ่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมให้พี่น้องเบิ่งลูกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกก็ถือว่าใส่ได้เด้อพี่น้องครับผมอันนี้เป็นผู้ปากเป็นนั่นควายเถิกนี่แหละพี่น้องได้สี่เดือนเนี่ยลูกล้านห้าแสนเสื้อสายเขาดีเด้อพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าแม่ธรรมดาแม่บ้านๆนี่ก็ถือว่าส่งลูกเก่งเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ก็ฝากพี่น้องเบิ่งคอขาลูกแม่พี่น้องปุ้ยคอ
ครับคอขาใหญ่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
เนาะคอขาบักใหญ่พุ่นเด้อพี่น้องครับผมพุ่นน่ะโอ้ยคอขาวันยืนวันล่ำเทียนพี่น้องซื้อเอียดเหลียดเลยเบิ่งขากับบักใหญ่นึงปานคุบเข้าพอเลี้ยงพุ่นละเอาก็ฝากพี่น้องไว้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ว่าติครับ
แม่นครับผม
เอาพี่น้องครับผมราคานี่เป็นตะโจจริงจ่อยน้ำกวนผู้ถกถวยอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอากระฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม
ครับผม ครับ
เอาครับผมเอามาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องพอดีผมไม่คืนให้เป็นตัวที่หนึ่งที่สองที่สามเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้ควายสิเอาไปกินน้องสิไปรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียให้เบิ่งตัวนี้เอาห้อยต้นขอรายการรายละเอียดควายตัวนี้ครับ
ครับ แม่นครับ ครับตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับเก้าเดือนสูงร้อยสี่สิบสองครับผม
ครับ
ท้องกับเจ้าท้องสุกครับผม
ครับผม
ครับ
ราคา
ราคานี่เปิดไว้สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยท่องเจ้าท่องสุกได้เก้าเดือน
แม่นครับผม
ครับเป็นควายสาย
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรนะครับ
สายเพชรอุดรแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงอยู่
แม่นครับ
เติบหนึ่งอยู่เนาะแต่ว่าโค้งสร้างเราใหญ่เพราะว่าทองเราใหญ่คักแล้ว
แม่นครับ โครงสร้างใหญ่ครับแม่นครับ
ครับผมย้อนแล้วสูงร้อยสี่สิบสองหมดเด้อพี่น้องโอ้ยลั่นหมดเลยได้เกะกันเลยเนาะ
ครับ กินหญ้าดีครับ แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับผมแข้งขาดีตัวเนี้ยเราเราได้ลูกมาจากตัวเราให้ตัวเนี่ย
แม่นครับ ตัวที่สองในท้องครับผม
เอาควายยังสดๆอยู่เด้อสันว่าจังสันแม่
แม่นครับยังสดครับ
โอ้ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องพี่น้องครับผม
แม่นครับ
ป้าดลูก
ลูกก้อนเพิ่นเป็นลูกผูครับ
ครับเอาอนาคตอันนี้ก็บ่กล้ารับประกันพี่น้องว่าตัวต่อไปสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ให้พี่น้องพิจารณาเอาซื้อไปรุ่นเอาโลดว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครั้งต่อไปนี่ครับผมถือว่าความสูงได้ควายตัวนี้ขัดอ้วนมากที่เป็นตะเบิงคักเอาเบิงด้านท้ายแล้วพี่น้องมันลั่นหมดแล้วล่ะก็บ่อยากให้เบิ่งดอกครับผมมันสิผิดกฎ
ครับ แม่นครับ
YouTube เอาเบื้องด้านข้างเบื้องกันหน้าความยาวมาขึ้นยาวคักแท้เนี่ย
ยาวยาวครับ
โอ้ยความยาวพี่น้องครับผมความยาวความอ่างได้ขาดตะลำเลียงอย่างเดียวหางก็ว่ามันเกือบฮอดจีดินบุละพี่น้อง
ครับ
โอ้บัดที่นี่เบิ่งด้านหน้าเดี๋ยวให้เบิ่งด้านหน้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมพุ่นอ่ะโอ้หัวโหนกดีขนาดเลยพี่น้องครับผมหน้าสวยเนาะ
ครับ
เขาวงเขาใหญ่เอาครับผมเบิ่งเบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมโอ้เบิ่งตาเราเราเป็นเสาๆเราเป็นโรคซึมเศร้าตินะ
บ่ครับ
โอ้บ่ปากบ่ติ่งนึกว่าเราคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวก
เพิ่งแยกลูกไป ผมเพิ่งแยกลูกไปครับ
โอ้เราคิดฮอดลูกเราพี่น้องครับลูกตัวแรกเป็นตัวผู้
แม่นครับ แม่นครับ
เพิ่นแยกลูกห้อยต้นเราแยกลูกเราไปถึงว่าเราเป็นโศกโศกเศร้าๆเราก็สิคิดฮอดลูกแล้วเนาะครับผมโอ้ยลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือนเนาะพี่น้องครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้ควายตัวนี้ครับผมหัวโหนกดีนะครับเป็นควายสายเพชรอุดรมันติครับผมกับความสูงสูงร้อยสี่สิบสองราคาเปิดไว้ให้ต่อรองคือสามหมื่น
แม่นครับ ครับผม ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้โอ้ยคักขนาดเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมอีกรายการหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ครับผม ครับชุดสามหัวใจครับผม
ชุดสามหัวใจในท้องก็มีอีกทีครับเนี่ย
แม่นครับ
เอาขอรายละเอียดได้สันครับ
ตัวเพื่อนนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ
ครับ
ลูกเบิ่มพันล้านได้เจ็ดเดือนแม่ก็ท้องได้สี่เดือนครับ
ครับ ครับผม
ท้องกับสร้างอุดร
ท้องกับสร้างอุดร
ครับ ส่วนสูงเพื่อนร้อยสี่สิบ
ผู้ผู้แม่เราเป็นสายใดบัดนี้
แม่สายเพชรอุดรครับผม
แม่แม่สายเพชรอุดรท้องกับสร้างอุดร
แม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้ควายอยู่ขอนแก่นเนาะ
แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่ราคาชุดนี้ว่าจังไดนี่
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันได้สามโตกับอยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกได้เจ็ดเดือนลูกสร้างอุดรแม่เป็นสายเพชรอุดร
แม่นครับ ครับ ครับผม
นะครับผมอยู่ในท้องทับกับ
สร้างอุดร
เอาสร้างอุดรลูกตัวนี้ลูกผู้ใดก่อน
ครับ ลูกของเบิ่มพันล้านครับ
อ๋อลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านลูกสาวเบิ่มพันล้านตัวยางกอบๆอยู่เนี่ยตัวยืนอยู่เนี่ยครับผมลูกสาวเบิ่มพันล้านแต่ว่าอยู่ในท้องจังเป็นลูกสร้างอุดร
ครับ แม่นครับ
ครับผมเอาให้เบิ่งลูกก่อนก่อนมันสิรักหนีพี่น้องควายตัวนี้เก่งควายน้อยตัวนี้พวกความงามนี่ได้เลยพี่น้องได้เจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายตัวเมีย
แม่นครับเก่ง เบิ่งขนาดเจ็ดเดือนหางเบิ่งนะครับ
พี่ พี่น้องให้เบิ่งสังเกตเบิ่งหางรถพี่น้องครับผมควายปกติคันคันอายุซ้ำนี่อยู่หางบ่หยาสิเงาเลยเขา
แม่นครับ
อันนี้หางเกือบฮอดขี้ดินดอกก็ถือว่าเก่งควายน้อยตัวนี้ท้ายสวยท้ายงามพี่น้องครับผมท้ายซ้ำกันกับท้ายบักนาวตัดผมเด้อพี่น้องควายน้อยตัวนี้เก่งนะครับผมหน้าสวยหน้างามลำคิงดีควายน้อยตัวนี้
แม่นครับ ครับ ครับ
ผู้แม่ก็ถือว่าบ่แพ้กันบัดนี้เอาเบิ่งแม่
ครับแม่ก็เป็นผู้ส่งลูกครับ
แม่นี่ถือว่าเราออกสีออกสีแบบคือในเม็ดบักขามแม่ห้อยต้น
แม่นครับ
โอ้เราสิเป็นลูกควายดอนมาบ่ฮึ
ไอ้แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับผมสีออกสีนากๆสีงามงามพี่น้องควายตัวนี้ครับผมลำคิงดีหางลามหางสวยงามมากเลยอัตลักษณ์ก็โอ้ชัดเจนพี่น้องบรรทัดหลังก็ถือว่าตรงเปี้ยหลังแตกเป็นสันหลังปลาบูความงามนี่บ่ต้องสืบเนาะ
แม่นครับ ยืนตรงดีดี แม่นครับ
ราคาว่าเท่าไหร่ก็
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายให้พี่น้องผู้ใดกำลังมีเงินมีทองอยู่ครับผมมาซื้อควายงามๆตัวนี้เอาไปขี่ใส่หน้าพี่น้องรับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้องครับผมพี่น้องไปซื้อน้ำตลาดนงตลาดนัดเขาตัวหลอกต้มพี่น้องครับผมว่าบ่ทงบ่ทองซื้อมาฮอดบ้านกับ
แม่นครับ
เขาบอกว่าท้องซื้อมาฮอดบ้านบ่ท้องครับผมอันนี้คือเรารับประกันท้องห้อยโต๊ดรับประกันท้องรับประกันตำนี้ซื้อไปเป็นชุดสามหัวใจพร้อมพี่น้องควายจังสี่เป็นตะซื้อเป็นตะขายเนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นครับ มีเอกสารซื้อขายใบรับประกัน
ครับมีเอกสารซื้อขายพร้อมพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าซื้อไปแล้วขันบ่ท้องมาเป่าขี้อมขี้เป่าตาพ่อเลี้ยงภูเม็งรถเนี่ยเรารับประกันให้ขนาดนี้ละครับผมให้เบื้องด้านหางผู้แม่กันนะเบื้องแม่กับลูกลูกเบื้องท้ายใส่กันด้วยพุ่นนะโอ้ยหางลามสูสีขนาดพี่น้องยืนเทียงกันว่าง่วงงามคูว่ามันหมูงามคาพุ่นละโอ้ยคักขนาดว่าเบื้องหน้าแม่บัดนี่ผู้หน้าแม่ผู้เขาแม่นี่โอ้ยเขาสวยงามมากเลยพี่น้องเขาออกเป็นเขาตกขั้นซ้อนใหญ่เด้อพี่น้องบ่เป็นเขาอุ้มบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ครับ แม่นครับ
ให้เบิ้งตรงๆให้เออเบิ้งหน้าตรงๆเลยครับผมความงามนี่ห่วยพี่น้องครับกินกันบ่ลงระหว่างแม่กับลูกเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะครับผมชุดนี้จะเป็นคักพี่น้องเป็นตาซื้อขนาดเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาต่อรองกับหอยตัวเราโลดเนี่ยครับผมห้าหมื่นห้าพัน
ครับผม แม่นครับอยากเบิ่งลูกเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์มาได้เลยครับผม
ครับผมทักเฟซทักไลน์มาคุยกันโลดเนาะครับผมห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่นครับผม
เบิ้งเอิกบักเผากะใหญ่หน้ากะงามพี่น้องโอ้ยได้สัตว์ได้ส่วนควายตัวนี้ถือว่าคักขนาดพี่น้องก็ฝากพี่น้องไว้
เบิ่งเอิบมะพร้าวเลยครับ
ครับผม เอากระฝากพี่น้องไว้ควายใหญ่ๆงามๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อหาไสบ่ได้ตอนนี้มีอยู่น้ำห้อยโตดอยู่บ้านแก่นพะยอมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะพี่น้องอยู่เขตรัศมีใกล้ๆไกลๆก็โทรมาหรือจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็จังเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อรับรองว่าเห็นตัวแท้แล้วหนีบ่ออกเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องโอ้ยตัวนี้ว่าเป็นนางสาวไทยค่ะเป็นคนก็สิเป็นนางสาวไทยพุ่นล่ะนี่เนาะ
ครับผม ครับ แม่นครับ
ส่งคักขนาดเลยตัวนี้ก็เลย
ครับผม
ครับผมขอรายละเอียดควายตัวนี้นะครับผม
ครับตัวนี้เป็นสาวท้องแรกครับลูกสาวของก้าวเจริญ
ครับผม
ครับผมท้องกับเจ้าซันได้เจ็ดเดือนนะครับ
ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันบาทครับผม
ห้าหมื่นสามพัน
แม่นครับผม
เราได้ลูกมาจากตัวแล้วบัดนี้
สาวท้องแรกครับผม
โอ้เป็นควายสาวท้องแรกติดตัวเนี่ย
แม่นครับ
สูงร้อย
สี่สิบสองครับผม
สี่สิบสองโอ้พี่น้องครับผมท้องกับเจ้าสั้นเราเป็นควายสายไหนแท้ๆ
แม่นครับ ตัวนี้นี่แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้แม่เราเป็นสายเพชรอุดรเราก็ต้องได้น้ำแม่เนาะ
ครับ แม่นครับลูกเป็นลูกของเก้าเจริญครับ
ครับผม ลูกเก้าเจริญ ได้เจ็ดเดือนพี่น้องครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้คือห้าหมื่น
แม่นครับ สามพันบาทครับ
สามพันบาทพี่น้องควายตัวนี้ขันสายตาพอเลี้ยงภูเม็งคือความงามเราสีได้หนึ่งคือความยาวนะครับผมสองคือใส่ถุงเท้าขาว
แม่นครับ แม่นครับ
ถุงเท้าเรานี่คือจังนักกีฬาพี่น้องครับผมดึงขึ้นมาหอดหัวเข่านี่ไหมถุงเท้ายาวยาวพี่น้องครับผมโอ้เป็นควายสองห้องพี่น้องความยาวได้
แม่นครับ ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
นะครับผม อัตลักษณ์ถือว่าชัดเจนให้เบิ้งลำชิงความยาวได้พี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งด้านท้ายจังหน่อยพี่น้องครับผม
แม่นครับผม ครับ
เอาให้ไปเบิ้งด้านท้ายพี่น้องว่าท้ายเป็นยังไงพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าหนาซื้อหนาขายได้อพี่น้องเด้อท้ายใหญ่ท้ายงามนะครับผมแต่ว่าขันว่าตามเกณฑ์ขันเล่าอ้วนก็นี่จังหน่อยสิงเป็นแต่เบิ้งแห้ง
แม่นครับผม
ครับ ตอนนี้คือเงาหางกระใหญ่ปลายหางกระลามพี่น้องครับผมอันนี้คือแข้งขาลำคิงหนาเขาท้ายสวยท้ายงามท้ายใหญ่ท้ายสูงกว่าหนาน้อยนึงถือว่าโอเคพี่น้องควายตัวนี้หนาซื้อหนาขายเป็นสาวทองแรกอีกความสูงก็สูงร้อยสี่สิบสองแต่ว่าเรื่องราคาหอยตดเปิดไว้ให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่นครับ
ห้าหมื่นสามพันว่าติ
แม่นครับผม
โอ้ห้าหมื่นสามพันเอามาที่นี่มาเบื้องด้านหน้าเบื้องกันหน้าพี่น้องครับผมแดดก็กำลังสิไปแล้วล่ะพี่น้องท้ายคำโพด เอาครับผมเบื้องด้านหน้าจักหน่อย
ครับ
เอาครับผมเบื้องด้านหน้าบุ้ยด้านหน้าแม่หอยต้น
ครับ ครับ
เบื้องหน้าเราคืองามครับเสียเฮ้
เขาเปิดบักใหญ่เลยครับ
โอ้ยเขาตกขั้นซ้อนไงครับผมแม่กระบี่จับตาโอ้ยอัตลักษณ์ชัดเจนมากพอเลี้ยงผู้ไม่เห็นทีแรกนึกว่าสายหงสยามนึกว่าลูกสาวหงสยามเสียเด้ครับผมก็เลยถามกันแล้วพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ ครับ ตาแต้มส่ำกำปั้นพู้นเดะครับ
โอ้ครับผมแม่กระบี่จับตาเราบอกไงปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำเขาตกขั้นซ้อนใหญ่หนาสวยหนาย่ามหัวโหนกครับผมนึกว่าควายผูที่แรกอะบอกตรงๆเลย
แม่นครับ ครับ แม่นครับเบิ่ง เออ บักพร้าวเพิ่นพู้นนะครับ
เบิ้งเออบอกเผาพุ่นนะโอ้ซ้ำกระสอบปาน
ใหญ่จน แม่นครับ เหลี่ยมบักคักเลยครับ
โอ้แต่ซื้อขนาดพี่น้องแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงผู้เม่งบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อพี่น้องเด้อ
เหงา ครับ
ห้ามโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงเด้อโทรมาโทรมาต่อต่อรองหอยต้นอย่างเดียวโทรมาหาพ่อเลี้ยงบ่ได้กันได้เรื่องราคา
ครับผม
เอาครับผมกับฝากไว้ควายสาวทองแรกสายเพชรอุดรพี่น้องกับความสูงสูงร้อยสี่สิบสองเป็นควายสาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมทองได้เจ็ดเดือนกับเจ้าสั้นราคาที่หอยต้นเราเปิดไว้ให้พี่น้องเฮาฟังให้พี่น้องเฮาต่อรองนะครับผมกับความงามๆนี่แหละครับผมคือห้าหมื่นสามพันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
ครับผมเอาพี่น้องครับผมฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้อง <laughs> ป้าดควายตัวนี้แหม
แม่นครับ
มันคือยาวคักเด้อควายต้น
ยาวครับ ตัวนี้เป็นควายส่งลูกนะครับ
โอ้เราเป็นลูกผู้ใดก่อสายใดก่อควายแม่นี่รายละเอียดนี่
ควายตัวนี้เป็นสายอุทัยนะครับ
ครับ
ครับ ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกของเก้าเจริญ
ลูกสาวเก่าเจริญ
ครับผม ลูกสาวได้เจ็ดเดือนครับ สิเข้าเจ็ดเดือน
อยู่ใน อยู่ในท้องได้บัดนี่
ตอนนี้บ่ บ่ได้ผสมครับ
อ๋อยังบ่ทันได้ผสม
ครับเป็นสัตว์แล้วครับมื้อวานนี่
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ผสม
อ๋อเป็นสัตว์มือว่านนี่แหละพี่น้องครับผมแต่ว่าเราบ่ทันได้ผสมแปลว่าลูกสาวนี่เป็นลูกสาวเก่าเจริญ
แม่นครับอยากได้ แม่นครับ
ได้เจ็ดเดือน
แม่นครับ
โอ้ลูกสาวคือทรงหนาดีแต่ละเฮ้
แม่นครับ เป็นควายที่ส่งลูกครับ
เนาะ ครับผู้แม่นี่แหล้วความยาวมันคักราคาว่าไว้หลายปานใดก่อนนี่
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพัน
แม่นครับผม
โอ้ราคาเป็นแต่ซื้อตั้งแต่อยู่ในมุ้งพุ่นละพี่น้องได้ฟังราคาเราก็เลยโอ้สามหมื่นห้าพันเป็นควายสายอุทัยลูกตัวที่ที่ไหนครับนี่
ครับ ลูกตัวแรกครับ
เอาลูกแรกนั่นตีนี่
แม่นครับ
เอาปัดว่าอีกแล้วพี่น้องควายลูกแรกไหมพี่น้องครับผมป้าดตัว
ควายลูกแรก ครับ มันตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
ความสูงความสูงสูงร้อย
ร้อยสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองเป็นควายสูงทองแรกได้พี่น้องเนี่ยสูงซ้ำนี่อนาคตเราสิได้ไปก็ไกลก็นี่ผมได้พี่น้องบอกง่ายๆอนาคตสิไปไกลกันพี่น้องอยู่ไกลโทรมาซื้อไก่ก็สิได้ไปส่งไก่แล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
<laughs> ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้เลยท้ายสวยเด้อพี่น้องครับผมแต่ว่าควายชุดนี้ขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมความยาวได้ความสูงได้ควายแม่นี่ความยาวนี่พี่น้องบ่ต้องสืบยาวคากิหลีผู้แม่เราเนี่ยเอาไปเบื้องด้านหน้าแม่เบิ่งกันนะ
ครับ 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 หน้าแม่เพิ่นครับ
ครับผมเขาแม่เขามางามเด้อโอ้เขาพอเลี้ยงมักตัวนี้บ่ว่าจะมักเขาหรอกพี่น้องมักคอนเฮาเนาะพุ่นละเนาะเอาครับผมก็ถือ
เขาเขางามครับ ครับ แม่นครับ ตัวนี้แม่เพิ่นก็สิมีเชือกกินจมูกน้อยหนึ่งนะครับ
ครับผมหน้าเขาสวยพี่น้องหัวโหนกดีเป็นควายสายอุทัยข้อใหญ่แข้งขาดีลำคิงดี
แม่น
แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยหนึ่งถ้าอ้วนมาราคานี่รับรองว่าหอยโต๊ดบ่กล้าขายให้พี่น้องแน่นอน
ครับ แม่นครับ
<laughs> เพราะว่าความยาวเราได้พี่น้องควายตัวนี้คือลูกสาวก็เก่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม
แม่นครับ ครับผม ครับผม
อันนี้
อันนี้ชุดสามหัวใจครับ
ชุดสามหัวใจ
แม่นครับ แม่ลูกแม่ท้องลูกสาวเจ้าซันอายุเจ็ดเดือน
ครับ ลูกสาวเจ้าสั้นเจ็ดเดือน
แม่ท้องกับท้องตินโตจูเนียร์ครับ
ครับ
ได้สี่เดือนประกันท้อง
ครับผม
ครับ เอกสารครบใบหลอดครบครับ
ครับราคา
สี่ห หมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องอันนี้ถือว่าอยู่ในท้องนี่จังขนาดพี่น้องเป็นลูกท้องตีนโตจูเนียร์
แมนครับ ครับลูกแรกลูกสองในท้อง
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลูกเจ้าสั้น
แมนครับ
โอ้ลูกเจ้าสั้นได้จักเดือนก็ครับนี่
ได้เจ็ดเดือนครับผม
ป้าพี่น้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียลูกอ่ะ
ตัวแม่ครับผม
โอ้ยราคาราคามาเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยแม่พี่น้องครับผมโอ้ราคาเป็นแต่ซื้อมากๆเลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้ผู้แม่เป็นควายสายไหนแท้
แม่นี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
ๆผู้แม่เป็นควายสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อเราได้ลูกมาโตที่ไหนในท้อง
ครับผม ลูกแรกครับ ลูกสองในท้อง
โอ้ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องพี่น้องครับผมเอาครับผมเห็นลูกเราถือว่าลูกเก่งนะลูกเจ้าสั้นนี่บ่ธรรมดาพี่น้องซื้อไป
แมน
ราคานี่พี่น้องซื้อไปว่าไงอีก สองสาม เดือนพี่น้องขายลูกก็ได้ราคานี้แล้ว
แมนครับ
<laughs> ถือว่าได้กำไรบัดที่นี่ผู้แม่ออกลูกมาอีกบัดนี้พี่น้องครับผมรุ่นค่าขนาดเลยครับผม
แมนครับ
ผมความงามกับความยาวพี่น้องกับหางลามควายตัวนี้ได้เสื้อสายดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งลำคิงแล้วดูพุ่นอ่ะอุ้ยลูกก็เป็นลูกเจ้าสั้นพร้อมพี่น้องครับ
แมนครับ แมนครับ
บอกง่ายๆพี่น้องครับผมอีกประมาณสามเดือนพี่น้องขายลูกได้ราคานี้
แมนครับ
บัดที่นี่ถ้าได้โดนอยู่ในทองออกมาอีกแม่กับลูกก็ถือว่าเป็นกำไรเลยต่อไปเนี่ย
แมนครับ แมนครับ
ครับผมกับราคานี่ฝากพี่น้องไว้เลยในราคาสามหมื่น
ไอ้สี่หมื่นหกพันห้าร้อย
เออสี่หมื่น สี่หมื่นหกพันห้าร้อยนี่พี่น้องครับผมราคานี่ก็ถือว่าน่าซื้อน่าขายพี่น้องครับผมเบื้องหน้าเขาเราเด้อบัดนี่โอ้พี่น้องเขาอุ้มบาทใหญ่
แมนครับ ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับแม่กระบี่จับตา
ครับ
ครับ
แม่กระบี่จับตาอัตลักษณ์ถือว่ามีให้เห็นพี่น้องครับผมถือว่าแข้งขาเหลือกพี่น้องใหญ่
แมนครับ ครับ ถุงน่องทั้งสี่ขาเลยครับ
นะครับผม ครับตอนนี้ว่าง่ายๆพี่น้องครับผมควายตัวนี้สิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ว่าความความใหญ่ของเราเนี่ยกับความยาวนี่ได้
แมนครับ แมน
ท้องแล้วก็ได้ จักเดือนก็ท้อง
ท้องได้สี่เดือนกว่าครับ
พูดอะพี่น้องท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ลดราคานี่คือถือว่าน่าซื้อเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าหนึ่งคือรับประกันท้องพร้อม
ครับผม แมนครับ
คันเฮาซื้อควายมีการรับประกันพี่น้องก็สิได้สบายใจว่าท้องแท้บ่แท้มีใบมีเอกสารครบชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับผมหรือพี่น้องจะเข้ามาเบิ่งก็ได้อยู่บ้านแก่นพะยอมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
แมนครับ แมนครับ ครับผม
ครับผมอันใดที่บ่ชัดเจนก็ตั้งโทรมาขอ
แมนครับ
ลงขอไล่ขอรูปเพิ่มเติมหรือวิดีโอโอข้อมาเบิ่งอีกก็ได้เนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ควายตัวนี้ถือว่าคักอยู่พี่น้องครับผมเอาก็เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
แมนครับ ครับผม ครับ ครับผม
มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม <coughs> อันนี้รายการสุดท้ายท้ายตั้งแต่เว้นจนค่ำพี่น้องควายหลายหลายเกิดเลย
ครับผม แมนครับ
<laughs> ท้ายสองมือบ่เบิดไปพี่น้องคิดเบิ่งรวดเอาจังสิหลายบ่หลายนอกเหนือจากหันพี่น้องจังเขาว่าเบิ่งเอาอยู่คอกอยู่ฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อพี่พี่ฟาร์มเนาะครับผมจับ
แมนครับ แมนครับ
จี พี เอส มาโลดอ่ะบัดที่นี่มาเบิ่งรายการโตสุดท้ายเนาะตัวเนี่ย
ครับผม
ครับผมเราเป็นลูกผู้ใดเสื้อสายจังไดเนี่ยครับนี่
อันนี้เป็นลูกของลูกมังกรขาวครับผม
ลูกมังกรขาว
แมนครับผม
ครับผมบัดที่นี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับผม
สูงหลายปานใดนี่
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นลูกของมังกรขาวเป็นตัวเมียอายุได้
แมนครับ ครับ สิบเอ็ดเดือนครับ
เอาค่อยน้อยตัวสัน
แมนครับไว้หน่อยครับ
อายุได้สิบเอ็ดเดือนว่าสั่นป๊าดพี่น้องครับสิบเอ็ดเดือนจังไดมันหนังหนาซาใหญ่แท้ปาดโอ้ยพี่น้องครับผมหนาปึกเลยราคาว่าไว้
แมนครับ สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทโอ้ยพี่น้องเบิ่งแล้วสิงตาหน่อยเบิ่งกล้องเป็นตาหักเนาะโอ้ยอ่อนซ่อนศาสตร์พี่น้องครับผมบ่มีฮอดกะควายตัวเนี่ย
ครับ แม่นครับกาบ่มีเลยนะครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมกะเช้ากะเด็กกะบ่มีกะบ่ายกะบ่มีครับผมกะกับกะกะบ่มีเลยนี่
แม่นครับ
ครับผมจุดหนึ่งจุดสองจุดจุดดังกับบ่มีพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าคักขนาดเลยครับผมหน้าสวยหน้างามถือว่าเป็นเผือกสำลีเลยพี่น้องครับผม
บ่มีเลยครับ แม่นครับ
มีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าพี่น้องครับผมปลายเขาแก้วเล็บแก้วเงาหูรัดเงาหูกำข้อใหญ่ไหล่กว้างครับผมขวัญตกสวงขวัญยุ่นข้าวแต่ขวัญคูบหนาแล้วก็มีพี่น้องขวัญคูบหนาสองขางเลยโอ้เก่งครับผมขวัญหาบเงินหาบทองชัดเจนมากเลยควายตัวนี้พี่น้องครับผมราคานี่แล้วหมอมันเป็นตะซื้อเป็นตะขายเนาะ
อัตลักษณ์ดีครับ ครับสามหมื่นห้าไหมครับ
สามหมื่นห้าพันวันดี
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกพี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งลงคลิปตอนตีห้าพี่น้องโทรมาปลุกตั้งแต่ตีสี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อย่านบ่ทันหมู่ครับผมควายตัวนี้ถือว่าหนาซื้อหนาขายครับผมความหนานี่บ่ต้องสืบครับผม
แม่นครับ แม่นครับผม ครับ
มองมาจากข้างหน้ากับข้างหลังนี่ซ้ำกันกับสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
แม่นครับ ถ่ายบักนาวตัดเลยครับ
ครับคักคักก็หมูแม่จามพี่น้องครับผมโอ้ยหมูเด้งกับบ่บ่ทอได้นี่เนาะ
แม่นครับ
หมูเด้งที่ว่าตอนนั้นก็ดังๆก็ถือว่าเสียอายพุ่นเด้พี่น้องครับความความหนานี่ได้เลยเด้นี่ เบิ่งถ่ายแล้วพี่น้องครับผมถ่ายใหญ่ครับผมโอ้ยเงาหางคักขนาดเลยพี่น้อง
แม่นครับ
ถ่ายสวยถ่ายงามพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา
ครับ
สามหมื่นห้าพัน ว่าติโอ้ราคาเป็นตะซื้อขนาดพี่น้องครับผมหลังแตกแล้ว
แม่นครับ ครับ รับประกันเลยครับ แม่นครับ
ตอนนี้หลังแตกแล้วพี่น้องครับผมหลังเราเป๋เราแตกเป็นสันหลังป่าบูหรอข้อใหญ่ข้อหนานะครับผมล่ำคิงดีนะครับผมตาสวยตางามพี่น้องเขาไปเด้บัดนี้เอาเบิ่งเขาคักๆเบิ่งกันนะ
ครับ
โอ้เขากระตากดีเนาะ
เขาแก้วเลยครับ แม่นครับ
ครับผมเขาแก้วพี่น้องเขาสวยเขางามเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ราคาเป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะไปหามาแวะเอาพี่น้องความงามพอเลี้ยงผู้เม่งบอกจากนี้ฮอดมื่นเศร้าก็บ่เหมือนดอกควายตัวนี้ก็ฝากพี่น้องไว้รถผู้ใดสนใจก็โทรมารถนี่ราคา
แม่น
สามหมื่นห้าพัน เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาครับผมหอยต้นไม่หยังสิฝากกับ เอฟ ซี เฮาครับผม
ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ มักตัวใดก็เบิ่งราคาไว้แล้วก็มาต่อรองกันโทรสอบถามได้ครับ
ครับผม
อยากเบิ่งรูปตัวใดเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ
ครับผม
ราคาเราก็คุยกันได้สุดตัวมีงบเท่าใดคุยกันได้ครับผม
ครับครับผมวันนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณหอยต้นนะครับผมที่ให้มาแบ่งปันควายงามทายสองมือกับบ่เบิดนี่แหละพี่น้องครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นอันนี้ความชอบส่วนตัวดอกถือว่าคักอยู่พี่น้องครับผมราคาเราเปิดไว้ สามหมื่นห้าพัน พ่อเลี้ยงภูเม็งลงคลิปตอนตีห้าพี่น้องลุกขึ้นมาไปตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถ้าโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอากาฝากพี่น้องไว้ครับผมพี่น้องมักตัวใดก็จังโทรมาเอาเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ได้ก็ได้ส้นพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดมักตัวใดให้มาเลือกเอาครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับผมสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม